And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
เอาแล้วนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะฮะ ตอนนี้กลับมาใช้โปรแกรมเดิมแล้วนะฮะ เนื่องจากมีคนบอกให้ใช้โปรแกรมเดิมได้ฮะ ตอนนี้มาอยู่กับเกม Fallout Shelter นะครับ เป็นเกมฟรีที่มีมานานแล้วนะครับใน Android กับ iOS มีประมาณเมื่อปีสองปีเกือบสองปีแล้วแหละนะฮะ น่าจะครบปีหนึ่งแล้วแหละสำหรับ Fallout Shelter นะฮะ มีใน Android กับมือถือแหละนะฮะ มีในมือถือ ตอนนี้มันเพิ่งมาลงใน Steam นะ เป็นเกมฟรีนะฮะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เรา Enter ไปเลยฮะ มันจะให้เราสร้าง vault นะครับ vault คืออะไร vault คือหลุมหลบภัยนั่นเองฮะ ในช่วง คือเนื้อเรื่องในเกมนะ มันจะให้เราเอาชีวิตรอด แล้วก็สร้างคนนะครับ คือยังไงพูดไม่ถูกอะ Survival Mode เลยดีกว่านะฮะ เอาแบบโหดๆไปเลยนะฮะ Survival Mode เป็นโหมดที่โหดมากนะครับ ผมรับประกันเลยว่าโหมดที่เหี้ยโหดกว่าโหมดปกตินะครับ ประมาณว่าในเรื่องในเกมเนี่ย นิวเคลียร์มันลงนะครับ นี่เป็นยุคอนาคตนะฮะ นิวเคลียร์มันลงปุ๊บเนี่ย โลกมันก็แบบเละนะฮะ เน่าเฟะไปด้วยกัมมันตรังสีนะครับ ใช้ชีวิตในนอกโลกไม่ได้ก็ต้องมีชุดนู่นชุดนี่ออกไปนะฮะ ชุดป้องกันสารพิษกัมมันตรังสีนะครับ ส่วนคนเนี่ยก็หนีออกไปใต้ดินนะครับ ประมาณว่าไปสร้างเป็นหลุมหลบภัยนะครับ มีห้องนู่นห้องนี่นะฮะ เรามาเริ่มเลยดีกว่าฮะ พูดแล้วก็สนุกฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ คนเนี่ยมันเป็น apocalypse นะครับ ประมาณว่าความชิบหายของนิวเคลียร์แหละฮะ สงครามนิวเคลียร์ ชื่อวอลของผมคือวอลเจ็ดสามสองนะครับ เอาไว้ช่วยชีวิตทุกคนนะฮะ แล้ววอลเนี่ยมันสนุกตรงที่ว่าเราสามารถบริหารแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้คนเข้ามาอยู่นะครับ ประมาณว่าเราจะบริหารของเรายังไงก็แล้วแต่ฮะ จะให้มันดูเหี้ยดูย่ำแย่แค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ในสไตล์ จี เอส เอ็ม ก็จะทำแบบตลกตลกนะฮะ ไม่เน้นแบบจริงจังซะมากกว่า เพราะมันเป็นโหมด Survival นะ โหมด Survival นี่เป็นโหมดที่ยากมากนะครับ ยากสุดๆเลย เท่าที่ผมเคยเล่นมา ผมเคยเล่นใน Android ผมติ๊กไปลองติ๊กโหมด Survivor ดูแม่งสุดๆจริงๆอะนะครับ รอ มันบอกว่าโปรดรอสักครู่นะ เรามันหมุนฮะ นี่กำลังโหลดอยู่เลย มาเข้ามาในเกมนะฮะ ตอนนี้ก็มันจะให้เราแนะนำนะฮะ ให้เราสร้าง ให้เราสร้าง power generator นะครับ คือไฟฟ้านั่นเอง ตรงนี้มันจะมีค่าบอกนะครับ ให้เราเลือกว่าจะสร้างตรงไหน ผมเลือกสร้างตรงนี้นะฮะ อ้าว อะไรวะ อ๋อ อันนี้บังฮะ ผมจะเลือกสร้างตรงนี้เป็น generator นะครับ นะ ตรงนี้เป็นศูนย์รวมของ vault นะครับ เป็นหน้าฐานของเรานั่นเอง นะฮะ โอเค มีคนเข้ามาครับ คนคนนี้ถนัดอะไรเอ่ย ถนัดตัว S นะครับ ตัว S นี่น่าจะเป็น generator นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด นะฮะ เอาเขาเข้ามาฮะ ลุงลุงเข้ามาดิลุง ลุงเข้ามาอ่าลุงเข้าไปตรงนี้ฮะนี่ถ้าเกิดเขาถนัดตัว S นะครับมี strength มากเขาก็จะควรจะอยู่ในเนี่ยฮะ โรง generator ผู้หญิงคนนี้ อยู่ stack ผู้หญิงคนนี้ก่อน ดู stack สิเพื่อน น่าจะอยู่ generator เหมือนกันฮะเดี๋ยวเราดูก่อนผมผมยังไม่ได้ดู stack ผู้หญิงคนนี้เลย เอาดูยังไงอะเมื่อกี้ยังดูได้เลย ผมว่าน่าจะรอให้เขาเข้ามาใน vault ก่อนนะฮะ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ยังดู stack ได้เลยทำไมดูไม่ได้แล้ววะเดี๋ยวนี้กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้นะนี่คือพื้นที่นะทั้งหมดที่เราสามารถสร้างลงไปได้นะครับ แล้วมันจะมีอีเวนต์แบบมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะฮะเราเราสามารถเอาคนไปหาของข้างนอกได้นะครับสนุกสนุกเกมนี้ แล้วมันจะมีพวกแมลงมาบุกนะครับ double click อ๋อ double click ฮะ เข้าไปจะเป็นอันนี้สามารถลัดได้นะครับลัดนี่คือยังไงเพิ่มความเร็วใช่ไหม อ๋อสามารถเกิดคือถ้าเกิด เราอยากได้เงินนะฮะ เราก็สามารถทำให้มันเร็วขึ้นได้นะแต่ก็เสี่ยงกับการไฟไหม้นะฮะ อ๋อนี่ไงฮะมีไฟฟ้ามีอาหารมีน้ำใช้นะก็ถ้าเกิดพวกนี้มันหมดนะฮะมันก็จะเกิดการแบบไฟฟ้าใช้คนก็ไม่มีไฟฟ้าคนก็ตายอ่ะเหมือน The Sims นะฮะไม่มีอาหารคนก็ตายไม่มีน้ำคนก็ตัวเหม็นอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นดินเนอร์ครับเป็นห้องอาหาร ผมแนะนำห้องอาหารผมไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า มีค้อนอีกให้ผมสร้าง water terminal ป่ะครับเออน่าจะอ่านประมาณนั้นแหละผมจะสร้างไว้ตรงนี้นะฮะใต้ โรงไฟฟ้านะครับเป็นโรงน้ำนะครับโรงกลั่นน้ำ ผมพูดเร็วไปหรือเปล่าวะผม ประมาณว่ามันจะมีสามอย่างที่จำเป็นในการใช้ชีวิตใน vault นะครับ vault นี่คือหลุมหลบภัยฮะเดี๋ยวผมดู status อีผู้หญิงคนนี้ก่อน นี่ไงขึ้นแล้วฮะ status ผู้หญิงคนนี้ P เยอะนะครับ ตรงนี้ต้องการ A ครับตรงนี้ต้องการ P นะผู้หญิงตรงนี้ถนัด P แล้วก็ย้ายผู้หญิงคนนี้มาอยู่อยู่ใน P นะฮะผู้หญิงคนนี้จะเก่ง นะครับรอผู้หญิงเขาเดินมาก่อน เฮ้ยเธอ อ้าวฮะมีเกิดแมลงเกิดขึ้นฮะไฟไหม้ชิบหายแล้ว ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยดับไฟก่อนฮะ ประมาณว่าให้คนไปดับไฟนะครับไม่ไม่งั้นมันจะลามไหม้ทั่วห้องหมดเลยนะฮะ ต้องลากเข้าไปฮะตอนนี้เรายังไม่สนเท่าไหร่เราลากเข้าไปก่อน ลากเข้าไปให้หมดก่อนฮะ ในการรับคนนี้ก็ต้องดูด้วยนะฮะว่า stack ไหนควรรับใน stack ไหนควรไม่รับนะฮะ แล้วก็ควรย้ายคนไปอยู่ห้องที่มันไม่มีไฟนะถ้าเกิดเราดับไม่ทันเนี่ยเราควรจะย้ายคนไปก่อนและคนก็จะมีพลังชีวิตนะครับในการจะอยู่รอดนะจะมีเลเวลด้วยนะครับยิ่งเลเวลสูงพวกนี้ก็จะเพิ่มความเร็วได้นะฮะ โอเคตอนนี้บวกห้าไปแล้วฮะ อ๋อบวกบวกสองบวกสองแสดงว่ามีคนอยู่สองคนข้างนอก vault นะฮะ โอเคเอาแล้วผมขอจัด status ก่อนนะฮะตอนนี้ S ถูกแล้วอันนี้ P อยู่ข้างล่างฮะ อ่า E ครับนี่อะไรเอ่ยอันนี้ A ฮะ และสามารถปั๊มลูกปั๊มหลานได้ด้วยนะฮะเอามาไว้ในห้องนี้จะสามารถบึมบัมบึมบัมอะไรกันได้นะฮะ มีปืนนะอ๋อแล้วก็สามารถใส่ inventory ได้ด้วยนะครับเป็นอาวุธแล้วก็เสื้อผ้านะครับของ คนที่อยู่ใน vault นะครับ เอาเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ ทำไมสเต status มันกากจังเลย อ่ะว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในดินเนอร์ก่อนแล้วกันฮะได้ประมาณสอง ผู้ชายคนนี้อ่า A เหมือนกันฮะเอาไปอยู่ในดินเนอร์ฮะได้ห้าครับจะผลิตได้เร็วขึ้นครับ งานที่เขาถนัดคนนี้เป็น P ฮะ คนนี้เป็น P นี่ถนัดในการปั๊มน้ำครับลงน้ำปั๊มน้ำอ่าได้ห้าฮะ ไปสิเธอ เราลากไม่โดนเธอ ยิ่ง strength มากนะครับจะสามารถโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับนี่เป็น lucky นะครับไม่รู้สิ status พวก แอล เอ นี่ผมยังไม่รู้มาก่อนนะฮะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้นะครับอัปเกรด wall ได้ เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เรียกคนเข้ามาใน wall ให้หมดก่อนนะฮะ นี่เป็น A A อ่าลบหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ อ๋อนี่คือ C ฮะ C จะเอาไว้สืบพันธุ์ผมเข้าใจละ C นี่จะทำหน้าที่ในการช่วยในความ เสน่หานะฮะถ้าเกิดมีค่า C สูงก็จะยิ่ง มีลูกด้วยกันสูงนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมดูค่า C ก่อนผู้หญิงคนไหนเยอะ อ่ะอันนี้เยอะอันนี้มันมันทำงานอยู่ที่นี่อะดีละเพราะมันไอ strength เยอะนะฮะ เอาฮะมีคน มีแมลงบุกฮะเราต้องจัดการไปลุยไปลุยสองคนข้างหน้าไปลุยเพื่อน ยิงยิงนะจะมีเลือดนะฮะเวลาต่อสู้นะครับ อ่ายิงไปฮะ ได้เงินในการใช้เงินในการสร้างเลยด้วยนะฮะ นี่ฮะตรงนี้จะมีขอบในการสร้างแล้วก็มีมีเงินให้เรานะฮะ quest ให้เรานั่นเอง successful รัด one room นะฮะประมาณว่า รัดหนึ่งห้องนะครับรัดหนึ่งห้องรัดไหมห้องนี้ สามสิบสามในการ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการไฟไหม้นะครับผมรัดเลยดีกว่า ตื้อตื้อตื้อ เรียบร้อยฮะรัดหนึ่งอย่างฮะเราก็จะได้ของมานะฮะ นะกล่องพวกนี้นะครับสามารถเปิดได้จะได้ของสุ่มนะครับจะได้เป็น คนก็ได้อาวุธก็ได้สุนัขก็ได้สัตว์เลี้ยงก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราดูคนนี้ก่อน S เยอะว่ะคนนี้ไปอยู่ห้อง S ไปอยู่ห้อง S ไปอยู่ห้อง S มึงอยู่ควรอยู่ห้อง S ไอ้นี่ E เยอะ อันนี้ P อันนี้ A อันนี้เป็น wall door เป็นประตูนะฮะเดี๋ยวเราอัปเกรด wall door ก่อนฮะขั้นแรกผมว่าผมควรอัปเกรด wall door ไม่เอาเดี๋ยวมีตังสามร้อยเอง อัปเกรดอะไรดีวะ อัปเกรดอันนี้ทำลายนะครับได้ยี่สิบ ผมอัปเกรดไฟฟ้าแล้วกันอ่า อัปเกรดไฟฟ้าก่อนนะผมแนะนำนะถ้าเกิดจะสร้างเนี่ยแนะนำให้สร้างไว้สองบล็อกก่อนนะครับแบบเนี่ยแบบ generator อย่างเงี้ยแบบโรงไฟฟ้าเนี่ย power power station เนี่ยฮะ ถ้าเกิดสร้างได้สองอันเนี่ย สร้างสองอันเนี่ยเวลาอัปเกรดทีเดียวมันจะอัปเกรดพร้อมกันไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราสักพักฮะเราจะทำอะไรกันดี เอาเป็นว่าไอ้นี่มันมีค่า C น้อยมากเลย อันนี้ก็มีค่า C น้อยฮะ อันเอาเป็นว่าเอาคนนี้กับคนนี้นะฮะหน้าตาดูดีสุดละผมว่าอันนี้ดีกว่าอ่ะดูดีดูดีไปไปเธอกับคนเนี้ยไป featuring กันนะ เออจะได้เออรักกันมากๆนะ จะได้มีครอบครัวด้วยกันนะฮะ ค่าเสน่หาคนนี้ค่าเสน่หาเยอะครับแล้วก็ค่า L เยอะแล้วก็ค่า A เยอะ เอาเป็นว่าผมขอสร้าง ผมขอเปิดกล่องกันดีกว่าจะได้อะไรมาล็อกมาดูกันฮะ ปื๊ดเปิดกล่องได้อะไรเอ่ยเป็นการ์ดนะฮะได้เป็นการ์ดมา ได้ถุงเลือดมาหนึ่งถุงฮะ ได้ชุดเกราะครับผมโอ้โหโคตรเทพ ได้เงินร้อยหนึ่งฮะ teddy bear นี่คืออะไรอันนี้ผมไม่รู้นะฮะเป็นของใหม่ โอ้ยได้ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางด้านหมอกับด้านน้ำครับ โคตรสุดยอดสุดยอดจริงๆหมอหมอเอาคนนี้มา ผมว่าคนนี้มาอยู่ P นะครับเดี๋ยวเราสร้างอันนี้เพิ่มแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร โรงน้ำเพิ่มนะฮะ โรงน้ำอยู่ไหนวะ อันไหนโรงน้ำวะ water โอเค water water นี่ฮะอันนี้ฮะ อ่าโรงน้ำเพิ่มฮะ ตรงนี้เลยฮะอ่าแล้วก็รับหมอเข้ามาทำงานฮะตอนนี้เรายังไม่มีศูนย์แพทย์นะครับ ถุงเลือดนี่สามารถ วอดออ๋อเราต้องอัปเกรดนี่ด้วยฮะเพื่อรับคนเพิ่มฮะแต่ตอนนี้เราไม่สามารถอัปเกรดได้เพราะว่า คนมันเต็มอะ ผมลืมอัปเกรดไปเลยว่ะท่านผู้ชม แม่งเอ้ยเอาไงดีวะ อันว่าผมเอาไอ้คนเนี้ยดีกว่าไปข้างนอกนายเลือดเหลือน้อยอ่ะนายวิ่งออกไปข้างนอกดิ เราไม่ให้ถุงเลือดนายเลยดีกว่าอ่ะ นายไปเลยเว้ย ออกไปข้างนอกแล้วฮะเหมือนเขาจะแบบ ผมให้ออกไปเนี่ยเราสามารถเรียกตัวกลับมาได้ทุกเมื่อนะฮะแต่อัตราการเรียกตัวกลับมาเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเราเรียกควรเรียกตัวกลับมาเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ อ่ามี quest ให้ทำฮะเราก็ได้ได้ได้เงินเพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราดู quest ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ quest อันไหนวะลืมแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วฮะ นี่ไงฮะ level up dollar level up dollar อ๋อ เดี๋ยวดูฮะอ๋อต้องทำให้พวกนี้ level up ฮะ คน level up หนึ่งคนนะครับ อ๋อโอเคเข้าใจละ ตอนนี้คนอยู่ตรงนี้กำลัง featuring กันอยู่อย่างเมามันนะตอนนี้ ยังยังยังนะยังยัง เอาเป็นว่าผม rush ตรงนี้เลยดีกว่า โอ้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ เอาว่ะเฮ้ยคนแม่งเผาแล้วฮะ มีไฟไหม้เกิดขึ้นฮะมึงอยู่กันได้ยังไงเนี่ยไฟไหม้เนี่ยแค่นี้ก็ยังไฟไหม้ อ่าเรียบร้อยฮะได้เงินเพิ่มครับ ผมว่าผมควร มันบอกให้ทำอะไรนะผมถึงจะเอาคนมาเข้ามาได้ อ๋อ living room ครับผมลืมเราต้องสร้างห้องพักห้องนั่งเล่นฮะนี่ไงห้องนั่งเล่น เพิ่มตรงนี้ฮะ อ่าคนเพิ่มแล้วตอนนี้สามารถรับคนเพิ่มได้แล้ว ไอ้นี่อีเยอะผมเอาไอ้นี่เข้ามาก่อนนะเพราะว่าเขาสามารถผลิตน้ำได้แล้วก็เขาใส่ชุดหมอด้วยเขาสามารถเป็นแพทย์ได้นะฮะตอนนี้แต่ผมยังไม่ปลดล็อกแพทย์นะฮะ ยังไม่ปลดล็อกโรงพยาบาลนะเนี่ยสามารถผลิต ยาไปข้างนอกได้นะยายาที่จะออกไปล่าอาหารข้างนอกนะฮะ เก็บอาหารเพิ่มฮะ สนุกครับเล่นเพลินมากเลยเป็นเกมที่เล่นแล้วไม่เบื่อ อันนี้มีค่า E เยอะค่า E นี่ยังไม่จำเป็นในตอนนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ค่า E เรายังไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เรามาดูตรงนี้ฮะ อันนี้ต้องอันนี้ต้องการค่า A ใช่ไหม ค่า A คนนี้มีเยอะครับค่า A คนนี้ก็มีเยอะนะเอาละตอนนี้เขาคุยกันแล้วฮะ คือตอนนี้คุยกันเนี่ยยังอันนี้อยู่นะฮะ อันนี้ค่า E เยอะว่ะ ผมเอาใครมาดีวะผมเลือกก่อน P กับ E ผมว่าเอาผมเอาเอาคนนี้มาดีกว่า ผมเอาเอาผู้หญิงเข้ามาก่อนฮะเราเน้น ช่วยผู้หญิงฮะ อ่าค่าเอาผู้หญิงมาทำน้ำครับปั๊มน้ำ ไม่ใช่น้ำอย่างว่านะเว้ย นะฮะเราเข้าไปเพิ่มฮะ เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผู้ชายไปข้างล่างเลยผมว่าผู้ชายไปข้างล่าง นายไปข้างล่างเลยเพื่อนผู้หญิงอะอยู่เนี่ยถูกแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราดูฮะว่าคนที่วิ่งออกไปข้างนอกเนี่ย ไปสองนาทีแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เขาได้เนี่ยฮะเวลาไปข้างนอกก็มันจะบอกว่าไปที่ Wasteland Wasteland คือแดนรกร้างนะครับ เพราะเนี่ย recall ไปว่าเรียกกลับนะฮะตอนนี้ Wasteland ออกไปได้ประมาณ สองนาทีแล้วฮะวิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้ อ่าเราเก็บเฮ้ยมีไฟว่ะ มาช่วยกันดับเถิดเพื่อนนะฮะเราก็อย่าไปซีเรียสครับคนเราเฝ้าห้องอยู่นะฮะตอนนี้ ตอนนี้กำลังคุยกันนะฮะสามารถสร้างประชากรเพิ่มได้นะโดยการเอาคนที่มีค่า C เยอะๆเนี่ย ไปอ่าอะไรวะพูดพูดไม่ถูกว่ะไปอยู่ในห้อง living room นะครับจะทำให้พวกเขาเนี่ย มีความรักนะครับแล้วก็ทำให้เขาโอโบบะบะบะกันนะฮะ อ่ามีคนเข้ามาเพิ่มหนึ่งคนครับ เป็นผู้หญิงครับ มีค่า E เยอะกับค่า I นะฮะ แล้วก็ค่า E ค่า P นี่เต็มแล้วฮะตอนนี้คนเต็มวอลละเอาเอามาอยู่แล้วก็เอามาเฝ้าวอลไว้ Room Unlock ฮะตอนนี้อ๋อผมลืมบอกไปเวลาจะทำให้ปลดล็อกเนี่ยเราต้องมีมันจะบอกว่าเนี่ยต้องการสิบสี่ประชากรต้องการสิบหกประชากรเพื่อ unlock room นะฮะปลดล็อกห้องนั่นเองตอนนี้เราได้ห้องเก็บของแล้วฮะ เราดู quest ก่อนมี quest อะไรทำบ้าง อืมตอนนี้ก็ต้องรอฮะรอมัน level up ฮะตอนนี้ เออแล้วพี่พี่ผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ววะ เอ้า ตอนนี้เขาทำไปเรื่อยๆฮะเอาพี่ผู้หญิงคนนี้ไปไหนนะมานี่ดิพี่เออ เรารัดดีกว่าไหมฮะตอนนี้รัดดีกว่า ไม่ต้องอัปเกรดอันนี้รัดรัดรัด อ่ะฮะรัดได้แล้วฮะตื้อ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  ร้อยฮะเรารัดเสร็จแล้วฮะ ภารกิจตอนนี้ให้เก็บ อาหารห้าสิบครับแล้วก็ ทำให้ level up หนึ่งเลเวลแล้วก็เก็บน้ำห้าสิบนะฮะ ผมรัดได้นะตรงนี้แต่ผมผมรอมัน ผมรอมันหมดตรงนี้ก่อนนะอ่าไฟไหม้ฮะ ผมไปดูเด็กไอ้คนที่วิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้ มันเป็นเป็นไงบ้างเพื่อน ตอนนี้เขาได้เก็บเลเวลฮะเขาได้ค่า อะไรสักอย่างฮะตอนนี้เขาได้เลเวลเพิ่มมานะฮะวิ่งไปข้างนอกแล้ว วิ่งไปข้างนอกคือผมจะจะปั้นตัวที่มันวิ่งไปข้างนอกด้วยแล้วก็ปั้นตัวที่ ยิ่งมีค่า luck เนี่ยยิ่งดีฮะเวลาวิ่งไปข้างนอกเนี่ยมีโชคนะฮะ ไปอีกนี่คนหนึ่งวิ่งไปข้างนอกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีโจรมาขอมามาปล้นด้วยนะฮะเรื่องเรื่อง เราควรจะเอาคนเฝ้าไว้ด้วยแต่ผมไม่ไม่จำเป็นนะตอนนี้เพราะมันยังไม่มีผมว่ายังไม่มีแบบ ตอนนี้ภารกิจเสร็จแล้วผมรัดตรงนี้เลยแล้วว่า เรียบร้อยฮะ ภารกิจสำเร็จแล้วได้กล่องฮะท่านผู้ชม มาเปิดกล่องเลยดีกว่าได้อะไร อืม unlock กล่องฮะอืม นิวเคลียร์ ได้ได้เหรียญหนึ่งร้อยฮะได้ปืน sniper ครับผม โจมตีสอง microscope ได้ชุดครับโอเค ผมมีชุดตอนนี้ผมมีชุดเดี๋ยวผมดูก่อน ชุดชุด อันนี้เพิ่มค่า S นะครับผมให้คนนี้ใส่แล้วกันเพราะว่าคนนี้มีค่า S สูงนะฮะแล้วก็ นี้ให้ใส่ไปนะฮะ อ่ะแล้วก็คนนี้ครับมีค่า C ต่ำนะฮะแต่ผมจะทำให้เขามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ผมก็ใส่ชุดค่า C เข้าไปค่า C เขาก็จะเพิ่มนะฮะประมาณนี้นะฮะ สนุกมากผมบอกเลยเกมนี้ผมติดผมติดงอมแงมมากในมือถือ ผู้หญิงมาใหม่ครับเป็น ค่าก็ยังเสถียรเสถียรอยู่นะฮะ ผมเอาเป็นว่าผมให้ปืนคนที่มันเบาๆดีกว่า ผู้หญิง damage คนนี้ปืนเบามากผมบอกเลย ตอนนี้เรามี บี บี กันทั้งนั้นเลยฮะ คนไหนที่ไม่มีหมัดบ้างอะ คนนี้มีปืนนะเป็นปืนพกนะครับ แม่ผู้หญิงคนนี้มาอยู่ตรงนี้แหละดีแหละ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่า ไอ้นี่มันคืออะไรวะ ใครมันแชทไลน์มา the fuck อ๋อนี่ฮะ มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันเอาไว้ขายเหรอฮะ อ๋อไม่รู้สิผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้ ถามท่านผู้ชมนะผมก็ไม่รู้นี่คืออะไรท่านผู้ชมลองช่วยผม ใครที่รู้นะฮะอันนี้คืออะไรจุ้งจุ้งนี่อะไรนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะไปขายหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคเก็บน้ำฮะเก็บน้ำ น้ำเต็มมาตอนนี้กำลังอยู่แบบมีความสุขฮะ ตอนนี้เขากำลังโบโบบะแล้วฮะสองคนนั้นกำลังแดนแดนออก step อะเออออก step อะนะ เดี๋ยวเราดู ภารกิจฮะ โอเค equip อ๋อนี่ฮะภารกิจได้สองร้อยเหรียญครับเปลี่ยนอาวุธให้ผู้หญิงฮะ เปลี่ยนอาวุธใช่ไหมได้อ่ะ เรียบร้อยฮะภารกิจเสร็จแล้ว ได้พัดได้เหรียญมาฮะอ่าเหรียญเป็น ใช้เหรียญเป็นฝาเบียร์นะครับเดี๋ยวไปดูสองคนเมื่อกี้ก่อนที่วิ่งออกไปข้างนอก คนนี้ออกไปได้เจ็ดนาทีแล้วฮะเลือดเขาลดไปนิดนึงได้ยี่สิบห้าบาทครับวิ่งไปข้างนอกได้เจอเงินยี่สิบห้าบาท อีกคนนึงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผู้หญิงคนนี้ ปืนก็เอาไปปืนกากๆเลยชุด standard มากผมบอกเลย คนนี้มี strength สูงนะผมว่าจะเอาเขาออกไปข้างนอกอยู่แต่ผมรอให้เขา level up ก่อน ให้เขาไปเก็บเลเวลด้านนอกนะฮะ นะก็สามารถตรวจสอบตัวละครได้ว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะ แล้วก็สามารถอัปเกรดห้องได้ด้วยนะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจะราคาถูกนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ เอาว่าผมสร้างห้องโรงไฟฟ้าอีกห้องหนึ่งแล้วกันเนาะ ไฟฟ้าโรงไฟฟ้า อ่า ร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราอัปเกรดตรงนี้อีกทีนึงฮะเพื่อจะได้มันจะเชื่อมต่อกันนะครับถ้าเกิดเลเวลไม่เท่ากันเนี่ยมันจะไม่เชื่อมต่อกันนะครับเหมือนแบบว่าห้องนี้เป็นห้องรกร้าง ผมว่าผมคิดไม่ดีเลยว่ะที่ผมอัปเกรดโรงไฟฟ้าตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันถ้าเกิดมันมีตัวอะไรโผล่มาห้องเนี้ยแล้วห้องแล้วห้องเนี้ยมันจะลามไปห้องอื่นนะฮะ ห้องนี้มันจะว่างแล้วมันจะอันตรายครับสำหรับ ถ้าเกิดมันแพร่พันธุ์เนี่ยมันจะไปสองห้องเลยนะฮะผมก็เลย ช่างมันครับไม่เป็นไร ตัว A เยอะตัว A เยอะ น้ำมาแล้วฮะน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาฮะ เอ๊ะตรงนี้ P เยอะนะฮะ ผมว่าเอาคนนี้ไปนี้ดีกว่า ผมคิดผิดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยวิ่งมั่วเลยเว้ยใจเย็นตัวเธอเฮ้ย มึงกลับมาอยู่ตรงนี้ถูกแล้วชิบหาย เดี๋ยวกูซักจะเมาแล้วตอนนี้ P อยู่ตรงนี้ถูกแล้วฮะแต่ผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่ฮะ ผู้หญิงคนนี้ควรจะไปอยู่ S อะถูกแล้ว The fuck เอ้ย เอาละมีแมลงบุกแมลงบุกแมลงบุก โอเคฮะตรงนี้ควรจะมาอยู่ข้างล่างฮะ อันนี้ควรขึ้นไปข้างบน อ่าทำถูกแล้วตอนนี้ โอ้ค่าพีสูงมาก เอานี้ไปข้างล่าง เอ้ยผมจัดคนงงๆนะตอนเนี้ย เมื่อไหร่มันจะเต้นกันเสร็จกันเนี่ย คือถ้าเกิดเต้นเสร็จเนี่ยเขาจะเข้าไปไปข้างหลังนะฮะแล้วก็จะไปบะบะโอบะบะกันนะครับ ผู้หญิงคนนี้มีค่า พี สูงอ่ะ ผมว่าคนนี้ไปข้างบน เออแล้วคนนี้ลงมา แล้วคนนี้ไปข้างบน เออเนี่ยถูกแล้วฮะ แม่งกว่าจะจัดได้นะครับไปดูไว้สองคนนั้นข้างนอกก่อน สิบนาทีแล้วฮะไอคนนี้ มีอะไรกลับมาไหมไม่มีเลยนะฮะผมว่าผมจะ ให้เขาสองคนเนี่ยไปเลยนะไปนานๆเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีประมาณนั้นนะฮะ เอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวเราดู quest ก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Fallout Shelter นะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเกมที่ต้องรอนานนะครับ เรารอรอเก็บเงินสักพักหนึ่งเรามาต่อ part ที่สองนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำต่อก็บอกได้นะครับ เอาอ๋อ นี่ฮะเขากำลัง นี่ฮะ ตอนนี้เขากำลัง บูบาบะโอบาบะกันแล้วฮะเขากำลังจะเข้าไปในห้อง living room ฮะ เขาไปทำอะไรกันหรือเปล่าฮะ เข้าไปแล้วฮะ เข้าไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับผม มีความสุขเพิ่มขึ้นฮะ อ่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วความสุข นี่ฮะ หลังๆมาจะไม่มีประชากรเข้ามาอยู่หน้าวอลแล้วนะฮะ ให้เราทำการผลิตเองนะครับ ผู้หญิงคนนี้ท้องแล้วครับ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังทำงานได้นะครับ ถ้าเกิดถือว่าเธอจะท้อง แต่เธอก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาผู้หญิงคนนี้ไปทำงานห้อง P นะครับ ผมว่า ผมว่าให้หมอผัวไปทำดีกว่า เต็มพอดีฮะ ห้องนี้ได้สี่คน ห้องนี้เต็ม ห้องได้ห้องละสองคนนะครับ แล้วก็เออเนี่ยไปเฝ้า คน คนท้องคนไส้ก็ต้องไปเฝ้ายามดิ เออ มีปืนแรงใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมฮะ คนนี้ ปืนแรงที่สุดแล้วในหมู่พวกเรานะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ